คุณกรภัทรครับดูแล้วปัจจัยภายนอกเมื่อคืนก็มีเรื่องของตัวเลขของ GDP ที่ออกมาดีเกินคาดของสหรัฐอเมริกา บ้านเราก็ดูเหมือนการเมืองเอ๊ะชักเริ่มที่จะ ดูมีสถานการณ์ที่ดูจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ถ้าดูจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในไอ้ตรงนี้วันนี้วันสุดท้ายของไตรมาส 2ด้วยเนี่ยมองยังไงดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆวันนี้ควรจะต้องบวกนะครับควรจะต้องบวกนะครับเพราะว่าภาพของตัว
ครับควรต้องบวกนะฮะ
ประเด็นต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
สหรัฐเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ตลาดอยากเห็นนะครับว่าสหรัฐเองเนี่ยต้องดีนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยลงนะครับจะเป็นตัว imply ว่าเศรษฐกิจเองเสี่ยงต่อ recession แรงๆน้อยนะครับแต่ว่านโยบายการเงินเนี่ยเป็นปลายทางนะครับก็เป็นที่มาว่าเมื่อวานหุ้นพลังงานนะครับหุ้น สถาบันการเงินสหรัฐเนี่ย rebound ขึ้นมานะครับซึ่งโครงสร้างนี้ก็เป็นโครงสร้างหลักของบ้านเราด้วยนะภาคพลังงานนะครับดีดตัวตามน้ำมันตัวธนาคารพาณิชย์นะครับปรับตัวฟื้นตามเศรษฐกิจเนี่ยก็จะช่วยประคองตลาดหุ้นไทยได้นะครับอันที่2คือจีน
ครับ
PMI ที่ออกมาเนี่ย ภาคบริการยังประคอง in line ตลาดคาด
อือฮึ
ส่วน PMI ภาคการผลิตเนี่ยยังเป็นระดับหดตัวอยู่แต่เป็นตัวเลขที่ in line ตลาดคาดก็คือ 49 point นะครับก็
อือฮึ อือฮึ
ดีขึ้นกว่ารอบก่อนนะครับก็ทำให้จีนเองเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้มีdownside มากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ก่อนหน้านี้ก็เป็นที่มาว่าตลาดหุ้นจีนตอนนี้เริ่มดีดขึ้นมาแล้วเขาก็เก็งกันด้วยครับว่า
อือฮึ
อาจจะมีการกระตุ้นเพิ่มเติมเพื่อให้การเติบโตระดับเป้าหมาย 5% เนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับมันเลยเป็นภาพบวกต่อตัวการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียในวันนี้นะครับส่วนภายในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เมื่อวานนัยยะที่ตลาดเองเนี่ยนะครับ ดูน่าจะต้องตอบรับบวกนะครับก็คือช่วงค่ำคืนนะครับที่มีบทสรุปของการหารือของแกนนำ ของพรรคที่ได้อันดับ1อันดับ2ออกมานะครับว่า เพื่อไทยเองน่าจะหนุนนะครับคุณพิธาเป็นนายกนะครับแล้วก็ให้ตำแหน่งในเรื่องตัวประธานสภานะครับแก่ตัวก้าวไกลนะครับแต่ว่ามันออก solution มาว่าถ้าเกิดมันเดินหน้าไม่ได้จริงๆนะครับ
อือฮึ
ก็เพื่อไทยขอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้เป็น
อืม
solution ที่มันดูชัดเจนขึ้นนะครับว่า
ครับ
การเมืองบ้านเราเองเนี่ยน่าจะมีทางออกนะครับผมก็เลยคิดว่าหลายๆคนที่ดูการเมืองไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะเป็นใน solution ไหนเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าท้ายสุดเราจะฟอร์มรัฐบาลได้ละนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำคือก้าวไกลหรือเพื่อไทยซึ่งตลาดเองน่าจะตอบรับบวกไปก่อนครับ
อืม ครับ
คุณสุภชัยนะครับก็เลยมองว่าวันนี้เองเซ็ตไทยน่าจะปรับตัวขึ้นนะครับแนวต้าน
ครับ
1,502 จุดนะครับกับ 1,510 จุดแนวรับอยู่ที่ 1470 ครับผม
นะครับถ้าในแง่ของถ้าดูจากสถานการณ์อย่างที่คุณกรภัทรพูดถึงนะครับแล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วยของไตรมาส 2แบบนี้ฮะในเชิงของการเก็งกำไรเนี่ยกลุ่มไหนตัวไหนยังไงดีครับวันนี้ฮะ
ครับก็คงเป็นกลุ่มที่มันไหลลงมาเพราะการเมืองมีชัดเจนก่อนหน้านี้นะครับน่าจะฟื้นตัวนะครับแล้วก็มอง
อืม
Gulf Energy นะครับ
อืมครับ
กลุ่ม ICT อย่างตัว True นะครับหรือว่าไทยคมเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่มีโอกาส outperform ขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็ประสานกับหุ้น
ครับ
domestic อื่นๆอย่างเช่น ค้าปลีกที่ลงมาแรงนะครับ
อืม
ตัวแบงค์นะครับ
ครับ
แล้วก็พวกพลังงานก็จะช่วยประคองตลาดหุ้นไทยได้ครับผม
นะครับถ้าดูอย่างเมื่อวานเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือปตท.สผ.เมื่อวานรู้สึกว่าปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะดีด้วยวันนี้มีโอกาสไปต่อได้ไหมฮะในเชิงพื้นฐานครับ
ครับ ครับ ครับคือสผเนี่ยเมื่อวานราคาน้ำมันดีดมาแท่งแรกนะแล้ววันนี้ก็ดีดต่อก็เป็นไปได้ครับว่าสผอาจจะมาสัก151 152นะครับเป็นแนวต้านตรงนั้นครับผม
นะครับครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของ หุ้นก็ดูแล้วก็คงกราฟทูแล้วก็ตัวของไทยคมมีกรอบเก็งกำไรสั้นๆสักนิดไหมฮะคุณกรภัทรครับสำหรับ3หุ้น
ครับ ครับถ้าดูกราฟก่อนนะครับก็จะมีแนวต้านที่
ครับ
46.25 กับ 48 นะครับแนวรับอยู่ที่ 44 บาทนะครับ
ครับ
ถัดมาเป็นไทยคมนะครับ เก็งกำไรดู 11.2 กับ 12 บาทนะครับแนวรับอยู่ที่10 บาทนะครับไม่ควรย่อหลุดตรงนั้นนะครับ
อือหือ
ส่วน True นะครับก็จะมีแนวต้าน ที่บริเวณ 6.65 นะครับกับบริเวณ 6.8 นะครับแนวรับอยู่ที่ 6.2 แล้วก็ไม่ควรย่อหลุด 6 บาทครับผม
อืมนะครับ